ได้ดักหน้ากับตัวซับอ่ะ
อ้าว แล้วล้านเล่นเดียวไม่ได้เหรอ
นี่มันเจ็บตาไปเลยแม่
มึงไม่ตามใจลูกกับมึงตามใจใครอ่ะเออนี่ร้านกูนะ พันเบื่อ เดี๋ยว เม่เต้าไปซื้อไอ้เครื่องนึงต่อเดียว
ไม่ตรงค่ะไม่ตรงไม่ตรง
ใจอ่ะ
นะไม่ตรง
ร้านกูซื้อให้
อย่าตามใจเด็กนักเลงค่ะซื้อเนี่ยไก่ซื้ออะไรมันกินพ่อค่ะไม่ต้องไปซื้อโทรศัพท์ให้มัน
เอาเด็กเตรียมอยู่มันต้องมีค่ะรถไฟบไปเที่ยวในป่าเฮ้ยไอโอโอ้ยไอ้ร้านกูเล่ค่ะ
กูเลยนักหน้าเดียว
เออ
อย่ายิ้มไม่ต้องให้ฉันไม่ซื้อให้เถอะ
มึงใจ ของมึงไปตา ฮะ
นี่ของฉันแม่ถ้าจะเสือล้าน เอ๊ะถ้าจะเสือล้านสวยฉันกันสักอันกันที่เนาะของฉันเลือดแต่โอ้โหหูเลยปุ่มที่ก็ได้อัน
กี่เครื่องแล้วล่ะมึงซื้อเล่นกับคนใจเหรอฮะ
ฉันไม่ใช่ซื้อเลขกับคนไทยฉันซื้อทำงาน
ลูกคนหนึ่งชิบพอแล้ว
ซึ่งเนี่ยเพิ่งซื้อให้นี่ซึ่งมันไปซื้อให้มันหลากำไรมันไรประโยชน์เสียประโยชน์
ซื้อเครื่องไหมเดี๋ยวเมเต้าไปซื้อไอโฟนร้านปีนนนายนนโมบาย
ทีนี้ล่ะ
อยู่หน้าเป็ดดิกคนนะ ไม่ต้องมามั่วร้านกูซื้อเอง
ไปเลยกันดิ
ฮะ
ไปกันไปกัน
ไม่ต้องนี่ตามไปก็ตามมึงไม่ซื้อให้มึงซื้อให้ร้านมึงลูก
โมยาโมไม่เท้าว่างี้นะคะหลักล้านมากกว่าหลักลูกเร็วค่ะ
ไปข้าไปซื้อเอี่ยวเครื่องในก็เหลือก็ตั้งเมตั้งลูก แต่ไอ้มือร่องนะก็มึงงั้น
อ่ะ ให้กูมือส่งแล้ว
อาตานี ร้านนนโมบายนะ เขามีเป็นนะมือหนึ่งมือสองสวัสดีค่ะ
ครับ
ไปมาเลยโทรศัพท์มือหนึ่งในร้านจะเครื่องอะค่ะส่วนมือสอง
ดีค่ะ
อ๋อ
ให้ลูก
อืมมาเป็น Android iPhone นี้ครับ
ไอโฟนนี้ราคามันแพงไหมอะคะ
ในโฟนตอนนี้11ก็อยู่ที่หมื่นตอนๆครับ
อ๋อมือสองแต่ราคาอย่างดีเนาะปัน
ใช่ครับ
อย่างมึงว่าเลยหนู
นี้วะขนาดนั้นเอาไอโฟนในร้านค่ะราคาอย่างดี้
ได
เดี๋ยวตึงของฉันนะ
เอาแอนดรอยไปนู้ เครื่องทุกๆ
อันนี้10,900ครับสีสวยร้านน่าจะชอบ
นี่ไอโฟนแต่ไอโฟนรุ่นไหนคะ
iPhone 11ครับผม
11 เออเอาไว้ดูไอโฟน 11ไปเล่รถไฟบ๊อบนะเออ
เออสีสวยนะ
ก็เครื่องเป็นนี้นะเครื่องกันได้ไหมนะ
โย่ไอโฟนกันเนอะ ตังไม่พอ ซื้อไอเรียมซื้อไอ้ล้านก่อนเดี๋ยวพอว่าตันตาโอ้ขอให้เมมันนะลุงนะ
อืม
<laughs> เดี๋ยวลุงโอนนะเมเต้าแก๊ส เออเดี๋ยวเมเต้าเหลือกไปหนังโกนลูกไปหนังล่างรานโกนไปลูกไป
มี 13 Pro Max ตอนนี้อยู่ที่20,000ว้า
จ้า
เครื่องยังไม่เลยครับเครื่องสวย
อืม
ซื้อที่เราไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มนะครับติดฟิล์มแถมเคสให้เรียบร้อย คือว่าราคาเดียวคือจบไปเลยจุดชาร์จฟิล์มเคสแถมให้หมดเลยครับ
คือโปรโมชั่นอยู่ในนี้หมดเลย
ใช่ครับไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มแล้วราคาเดียวคือจบ
อ๋อ ดี
Android ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 3,990 เครื่องมือหนึ่ง
อยู่ในโอวัน เอาเป็น
มือหนึ่งนะ Android นะ
มือนึงเอาไป 3,000 ว่าบาทพอ รุ่นนี้เลย รุ่น Oppo นี่แหละ
Oppo
เออ นี่รุ่นผัวยาไม่ Oppo นี่เหรอ เออ iPhone นี่แถมทุกรุ่นกันนะ
แถมเคส ไม่ใช่แถมเครื่องนะ
เออ แถมเคส แถมฟิล์ม แถมชุดชาร์จ ก็ถือว่าได้อยู่
ไม่ต้องเสียอะไรเพิ่ม
กาพันนี้กาเปล่า
เอาตัวไหน
Oppo แล้วก็ iPhone 14 นะ
ได้
ได้ ถ้าพี่น้องสนใจเข้ามาแลกันได้เลยนะ บริการทุกระดับประทับใจนี่ นนท์โมบายโฟน ว่าเอ้ นนท์โมบายโฟน บริการดุจญาติมิตร เปลี่ยนแบต เปลี่ยนจอ อุปกรณ์มือถือทุกรุ่นค่ะ
ติดฟิล์ม รับจำนำ รับเทิร์นค่ะ
เฮ้ มาดาม
ฮะ
ถ้าว่ามึงซื้อวันนี้
ใช่อะ
หรือว่าบอกใครที่เข้ามาซื้อ ว่ามาจากรายการยายหนวดหรือรายการมาดาม
ยังลดเลยไหม
แคปหน้าจอมาตา
แคปทำได้แล้ว
ลดสูงสุดถึง 500 500 บาท
เออ
เอาตาลด 500 กับรู้มาละ
เออ ดีว่าไม่ลด
นนท์โมบายโฟน หน้าเพชรจริก
เออ เลยพิพิธภัณฑ์มาเต็ดเดียว
เออ
แม่ ฉันอยากได้ 13 Pro Max ตัวนี้อะแม่
อ๋อ อยากได้ต้องเก็บตังค์ วันเย็นนี้ถ้ามึงอยากได้ไปเก็บตังค์ เก็บขี้ยางในสวน เออ
เรามีสวนเหรอ
ไม่มี
เอา
แล้วนี่ที่กูเลี้ยงหมดรู้มา กูเก็บขี้ยางเพน แต่กูเก็บสวนเพื่อน
มันจะนิสัยแบบนี้อะแม่
เอา ไม่รักเลยมีรายได้เหรอ
ไปไหนทางพิพิธแล้ว
นี่มึงใหญ่มากับพวกขี้ยางสวนเพื่อนเพน มึงรู้ไหม
นี่คือใหญ่มันคือต่างเพื่อน
มึงอย่าดังไปตา กล้องปันนี้ไม่บอกใครไม่รู้ไหม
แล้วถึงพ่อนุ้ยตกลงเป็นใคร
พ่อมึงกะ ใครวะ มึงอย่าสงสัยไปเลย ไล่ก้นพ่อมึง